โอ้ โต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  โพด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 เจียวเจียว ปาด โอ้มานอยู่เว้ยติดดีโอ้ปลา3 เซน สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนเว้นอยู่นาลูกอีสานคืนทินคลิปนี้มาทงมาทาพี่น้อง ว่าสิมาปลูกต้นไม้แต่ว่าสิมาอย่ามองน้ำตู้หมี อย่ามองบ่ ใส่มองอยู่ใส่ มองจากเส้นนี่ ป้าป่าติดดีเด่น บ่ใส่มองเจ้าอยู่ใส่ สิพยายามเส้นนี่
3 เส้นครึ่ง
นี่บ่นี่บ่ มองวิถีชีวิตพี่น้องยามมองมื้อนี่หมานประมาณ หมานประมาณยามมองกัน มองจากเส้นนี่ มองจากเส้นเนี่ย ผู้ใดตกสะดุ้งอยู่พุ่นวะ ใช่ล่ะโอ้ ยกโชว์นะโอ้ติดแล้วไปพุ่น อย่ามองพี่น้อง โอ้มานอยู่เว้ยติดดีโอ้ปลา3 เซน มองสามหมื้เนี่ย โอ้ปลาเขาจะได้หาซื้อมองแล้วสัน จะได้หาซื้อมองแล้วสัน พุ่นนะ ยกโซ่เลยล่ะ ตัวหมี ยกโซ่เลยล่ะหลายบ่ โอ้หลายอยู่ ติดอยู่ติดอยู่ติดอยู่พี่น้องโอ้ โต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  โพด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 เจียวเจียว ปาด ครับวิถีชีวิต วิถีชีวิตเดี๋ยวมื้อแลงจะไปซื้อมองกัน ไปซื้อมองมื้อแลงนี่แหละมาใส่หมองนี่แหละค่อยหมาน เอาไปใส่แล้วเหรอหมานคักพี่น้อง ปาด ติดเป็นแพร่อยู่พุ่นไหนไหม ปาด บ่ขี้ข้านปวดบ่ตุ้มี ผู้ใด ครับอันนี้เป็นการหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮาพี่น้องใส่มองหากินง่ายๆ นะครับเสือนอนกิน เสร็จแล้วก็มายาม ติด จนขี้คร้านปลด โอ้พอดีปิ้งเลยพอดีทอดเลยวะ พอดีทิพทอดวะ เอาพี่น้องมาเมือง มัน
ได้หลายขนาดบอก
หลายอยู่นี่แล้วขี้คร้านปลดแล้วละวัน
ดังไฟปิ้ง
เอาไปใส่ผ้าใบสิลงไป ยามซอยอยู่นี่ลงไปเล่นน้ำน้ำเนี่ย
ไปทอดเลยก็ได้ มาเพื่อสยามสุด
ลงย่างไปหื้อเมืองหลายคักพุ่นน่ะ
โอ้ยบอกกล้าลงไปเนี่ย
เอาใส่เกิบผ้าใบอยู่เนาะผู้ใดตุกสะดึงอยู่หั่น
ทุกคน
ยายพ้นบ่
เมื่อวานนี่เพิ่นได้อยู่เด้
ไปแม่น้องเดี๋ยวตอนนี้มึงมองพุ่นน่ะพุ่นน่ะป่าน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
ป้า
พุ่นน่ะ มัน
ปลา
ปลาขาว พุ่นน่ะ ปลาติโต ครับ มาเมืองเซียนมองนี่พาไปเมืองเซียนสะดุ้งบัดนี้ เซียนสะดุ้ง เป็นแต่เขาเจ้าถีบโอ้ยพุ่นน่ะยกโซ่นะยกโซ่ดูพุ่นน่ะพุ่นน่ะปาดติโต
เอาขึ้นว่า
ยกโซ่ยกโซ่เราบ่ได้ยินดิ ยกโซ่ ไปเมืองเซียนสะดุ้งกัน
แค่ตัว
พี่น้อง แล้วดูฝนมาบ่อึดอยู่อึดกิน มัน เดี๋ยวจะพาไปเมืองเซียนสะดุ้งพี่น้อง โอ้ซื้อมองมาใส่น้ำมือแรงนี่ไหม ปาดขอพาย พายกำลังงาม ขายก็บ่เบิด ได้แก้มาไว้แต่ขายบ้านเฮาบ่จักละ ติดดีบ่ใหญ่
เห็นบาทละโตละใด
โอ้อันตู้หมีได้ติดดีแต่มองเพิ่นแหม
เออแม่นอยู่ม่องนั่น
โอ้จะได้ไปซื้อมองนี่นี่ ซื้อมาแล้วใส่ดอกใส่สองเที่ย
ของผู้ใดผู้อำอำนี่หั่น
ของตู้หมีแหละ
แม่นบ่ นี่แม่อยู่อันฟ้าง
เออเพิ่นกำลังยามอยู่หั่น อันนี้เพิ่นยามอยู่พุ่นปลาติดดีดีมองนี่มองนี่แหมมองหน้าไฟนี่
น้ำทั้งสว่างหลายบ่
บ่ปานใดแต่ว่าจากสว่างไปหนองหานหลายอยู่ บรรยากาศ บ่ติดเนาะ มันจะอายกล้องบ่
บ้านตึกอยู่ผู้เดียว มุมนั่นล่ะเด้ กะอย่างน้อยนึง
ต้องบ่เปิดกล้อง มาเมืองมาเลาะทงเลาะทางเมืองเพิ่นยกสะดุ้งใส่มองพี่น้อง หาอยู่หากินแบบวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮา บรรยากาศดีดี หากินกับหมาน เดี๋ยวแอดมินจะไปซื้อมองแล้วมื้อแลงนี่ โอ้มันแยกนี่ติ
เอออันนี้พี่ย่ามไปแล้ว
ครับบรรยากาศเอาบรรยากาศ หาอยู่หากิน แบบบ้านๆมาฝากพี่ตอนน้องคลิปนี้พี่น้อง เมืองผู้ตูม เมืองประตูมีปลดมองยังบ่แล้ว2 ชั่วโมงแล้วป่าหลายๆแล้วพี่น้อง งอมๆอยู่ หลบมายังโอ้ยังบ่ ปลดบ่แล้วอยู่หลบมาเที่ยวสอง คักอยู่ดิพี่น้องเอ้ย หลบมาแต่ไปเมืองเขาเจ้ายกสะดุ้งหลบมาแล้วยังปลดมอง ปลดป่าจากมองยังบ่แล้วอยู่ป่าหลายคัก
บ้านแล้วบ่ได้เด้ ท้องดองนี่เท่าน่ะ ไม่ท้องดองฮะ
ราชการเลยเนี่ย2 เส้นครึ่งนี่มันติดดีนะขอแต่ว่ามันติดดีนะ
ติดดีบ่
เออนี่โอ้นี่ผู้ดี
เมืองเล่าอีกติดดี
เออนี่นะมองสองมันบ่นี่
เออนี่สองเครื่อง
ปอตุมี มองสองบ่นี่
สามเส้นเครื่อง
3 เส้นครึ่ง
สามเครื่องเปอร์เซ็นต์นี่
เออพอดีติดดี3 เส้นครึ่ง เอาบ่เตรียมมาบ่บัดเนี่ย เจ้าของบ้าน ฝ่ายปกครอง โอ้ บ่บอกเนาะมาแต่
เจ้าก็รถไปแก้วบัดนี้
ถอดออกกันว่าติ
สุดแล้วเนี่ย
บอกอู้มันติดดีเลยมองสามเครื่องว่าซั่น สุดแล้วบ่
สุดแล้ว
โอ้ ตัวมียกด้วยนั่นเนี่ยถุงยางยางเจ้านั่น ผู้ใดผู้ใด
จะได้ยินเดี๋ยวนี้
เอานมห้องแห้งว่าดาเลยติ
เออ ก็อย่างน้อยยิ้มน้ำ ห้องแห้งยิ้มได้น้ำ
ทำสะดุดลงน้ำ
สุดแล้ววะอัน <coughs> กู้ออกเด้อมื้อแลงก็สิมาใส่ <laughs> มันหมานนะมันติดดีตรงนี้
ยังมายามบ่รถแล้ว
บ่เออบ่นั่นก็ได้ซั่น
ยามบ่รถ
แดดอ่อนๆนี่พอดีนี่เนาะ
ที่คาดยามกันก้าวแล้วยามแล้วเวลาที่ว่างหนึ่งหิวท้องกับไปลา
โอ้ยซ้ำสิกินไม่
ยามก็พอกินแล้ว
ฮะ แดดอ่อนๆแดดออกนี่ได้การนี่นี่
พวกผมใส่อยู่สะพานไปเถียงเขาอยากลงไปยามรถแต่ว่าจะลักมอง ซ้ำจะไปกิน
กับจะสีกมองบ่ โอ้ได้หลายเติบอยู่ที่ลาวพุ่นน่ะ โซโซด้วยล่ะเขาเจ้าจะเข็นโซด้วยล่ะ เบิ่น นี่ เดี๋ยวบ่นี่นี่นี่นะ ปาดโชว์แล้วปุ่นน่ะ ปาดติโต โอ้